สวัสดีค่ะ
ครับอยากอยากให้เล่าเหตุการณ์ตั้งแต่แรกเลยเนาะจะถึงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ย
อ๋อตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือ ตอนแรกก็คือหนูไม่ได้ไม่เคยปฏิบัติธรรมนะคะ ฟังคลิปของอาจารย์นะคะ แล้วก็ พอฟังคลิปของอาจารย์เอ่อ อี พี ที่เจ็ดสิบอะค่ะ
อืม
แล้วเหมือนพี่ผู้ชายเขาก็คุย เรื่องธรรมะเนี่ยค่ะ หนูก็ลองแบบฟังดูก็เลยรู้สึกว่ามัน เออมันเป็นเรื่องง่ายหรือเปล่าที่แบบเราจะปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดู อี พี ที่เจ็ดสิบนะท่านที่สิบเจ็ดเมื่อพบธาตุรู้ก็ไม่มีอะไรให้รู้ ไม่รู้จะรู้อะไรพบแต่ความว่างเปล่าเนาะ อี พี นี้
ใช่ค่ะตอนแรกหนูเข้าไปหนูคิดว่าตอนแรกที่เข้าไปหนูคิดว่า เออมันมีคนบรรลุธรรมกันด้วยเหรอตอนนี้ตอนนี้อะค่ะ
อืมอืม
ตอนแรกเข้ามาเขาแบบไม่เชื่อแล้วก็เลยอยากจะรู้ว่า เขารู้สึกกันยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วพอพี่เขาเล่าเล่าเล่ามาหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะมีธาตุรู้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เลย ลองไปไล่ฟังตั้งแต่ อี พี แรกเลยอะค่ะ จนถึง อี พี ที่สี่สิบเก้าค่ะ
ครับ
ก็พี่มีพี่ผู้หญิงอะค่ะที่เขาที่เขาปั่นจักรยานอะค่ะ
อืม
และแล้วและอาจารย์ก็บอกว่าอันนั้นแหละคือแบบธาตุรู้เงี้ยค่ะ แล้วคราวนี้หนูตัวหนูเองอะ ก็คิดว่าตัวเองอะเป็นคนชอบขับรถค่ะ
อืม
เวลาเวลาที่เราขับรถอะเรารู้สึกว่ามันแบบ มันแบบมันมันมีสมาธิมากอะค่ะ
ใช่เพราะมันต้องระวังไงขับรถต้องระวังไงใช่ไหม มันเลยต้องมีสมาธิพิเศษ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วคราวนี้หนูก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยสบายอะค่ะแบบไม่ค่อยสบายก็จะป่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกครั้งที่เวลาป่วยอะ
อืม
ต่อให้หนูจะเดินไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่ถ้าได้ขึ้นมาบนรถอะ ก็คือจะสามารถขับรถได้ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์
อืม
เพราะว่าหนูเข้าใจว่า เป็นเพราะว่าเราอะมีสมาธิมากค่ะก็เลย มีโหมดที่แบบว่า มันสามารถขับรถไปได้เองค่ะ
อืม
โดยที่หนูไม่ได้ขับคิดว่าเหมือนแบบแบบโหมด autopilot เหมือนเขาขับเครื่องบินค่ะ
ครับครับ
แล้วหนูก็เลยพิมพ์ถามอาจารย์ว่าแบบนี้มันใช่ธาตุรู้ไหมเพราะเวลาที่หนูรู้สึกว่าไม่สบายใช่ไหมคะก็จะไม่เอา มันจะไม่เห็นว่า มันจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเองอะค่ะสมมติว่าหนูรู้สึกแบบปวดหัวมากๆอะไรเงี้ย แล้วคนที่ขับขับรถไปอะคือเราก็จะเห็นคนขับรถไป เหมือนเราดูตัวเราเองอะที่จะขับรถไปอะค่ะ
อืม
มันก็จะขับไปเองจนจนมาถึงบ้านอะไรเงี้ย แล้วพอแล้วพออาจารย์บอกว่านั่นมันคือธาตุรู้หนูก็เลยคิดว่า มันเป็นธาตุรู้หรือเปล่านะอะไรเงี้ยก็เลยพิมพ์ไปแล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่าเป็นการพบธาตุรู้โดยบังเอิญนะคะ
อืมอืม
พอตั้งแต่นั้นหนูคิดว่าอ๋อไอ้ที่อาจารย์บอกว่า ว่าธาตุรู้อ่ะมันก็คือนี่นี่เองคือการรักษาใจให้ปกติอะค่ะ
อืมถูกถูก
คือปกติหนูคิดไม่รู้หรอกว่ามันคือแบบการปฏิบัติธรรมหรือว่าเป็นธาตุรู้แต่หนูรู้สึกว่าแบบว่าเราต้องรักษาใจให้ปกติ
อืม คือคือก่อนตอน
แล้วพออาจารย์ค่ะ
คือก่อนดูคลิปไม่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่ามันเป็นมาก่อนแล้ว
คือก่อนหน้านี้เป็นมาก่อนแล้วแต่หนูไม่รู้ว่ามันคือธาตุรู้หนูคิดว่าเป็นการรักษาใจให้ปกติจะได้แบบว่าทำงานได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
คือแบบ ไม่เอาอารมณ์ไปยุ่งกับสมมติว่าโอ้เราทำงานที่ทำงานใช่ไหมคะ
อืม
สมมติว่า ข้างๆเสียงดังอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะไม่ไปรู้ว่า เขามีเรื่องอะไรกันอะไรเงี้ยมันปวดหัวค่ะ
อืม
หนูก็เลยคิดว่าเราทำใจให้ปกติไว้แบบนี้ดีแล้ว
อืม
แล้วก็ทำใจแบบนี้มันจะเป็นตอนที่เราทำงานกับตอนที่ขับรถเท่านั้นนะคะ
อ้าวแล้วแล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะพอพออาจารย์บอกว่ามันคือธาตุรู้ใช่ไหมคะหนูคิดว่าเอาถ้าเป็นธาตุรู้เนี่ย
ตอน อืม
เราก็เราก็มันก็คือเป็นการปฏิบัติธรรมใช่ไหมล่ะจากนั้นมาหนูก็อยู่กับอยู่ก็อยู่กับตัวนี้อยู่กับใจที่ปกติอะค่ะ
อืมอืม อ๋อโอเคก็คือ
แล้ว
ก็คือมาเข้าใจว่าอ๋อนี่มันธาตุรู้เราก็เลยอยู่ตรงนี้เลย
ใช่หนูก็เลยอยู่กับตรงนี้เสร็จแล้วอะพอพอมันเป็นแบบนั้นอะ
อ๋อ
มันก็ไม่ยอมนอนเลยค่ะ
อืม
ตั้งแต่วันที่อาจารย์พิมพ์บอกหนูใช่ไหมคะหนูก็อยู่กับมันแล้วก็คือไม่นอน
อืมอืม อืมอืม
ไม่นอนสามวันแต่คือไม่นอนอะคือร่างกายนอน
อืมอืม
แต่หนูเห็นว่ามีคนนอนคือเรารู้เลยว่า รอบข้างอะเกิดอะไรขึ้นเรารู้หมดนะคะแต่ว่าเราหลับอยู่
อ๋อ อ๋อ
แต่แล้วหนูก็รู้สึกว่าเราควรจะนอนหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยไปพิมพ์ถามอาจารย์ในเม้นอีกค่ะ แล้วอาจารย์ก็บอกหนูว่า
อืม
แบบแบบมันไม่เป็นไรอะไรเงี้ยมันคืออะไรนะผู้รู้ผู้ตื่นแล้วก็ผู้เบิกบาน
อืม ใช่ ใช่ใช่ คือ
พออาจารย์บอกนะหนูก็เลยเก็ตเลยมันก็เลยมันเก็ตเป็นคำว่าแบบผู้รู้เออมันมีผู้รู้เราก็เลยตื่นแต่ความเบิกบานเข้าใจว่ามันทำให้เราแบบ
อืม
พลังอะค่ะ
อืมอืม
คือหนูว่าจะเป็นหอบใช่ไหมคะจะหายใจแบบไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยตลอดบ่อยๆแล้วช่วงนี้ฝุ่นขึ้นก็จะหายใจไม่ออก
อืม
แต่ว่าเรามีพลังที่จะแบบ ไปทำงานแม้แต่เราหอบเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วแล้วพอพอที่อาจารย์บอกว่า เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใช่ไหมตอนนี้หนูก็รู้สึกแบบโอเคสบายใจแล้วเราไม่เป็นไรแหละพอตอนแรกคิดว่า ถ้าเราอะไม่นอนอะร่างกายเราต้องแย่กว่าเดิมแน่เลย
อืมอืม
เพราะว่าวันนี้ก็สามวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้ว แล้วพอ พอเราอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ มันก็เริ่มแบบ แบบมีอาการแบบว่าอย่างเงี้ยคือแบบ คือเวลามีคนพูด ไม่ดีกับเราใช่ไหมคะ
อืม
หนูก็รู้สึกไม่ดีแล้วก็ขับรถไปใช่ไหมคะขับรถไปหนูรู้สึกแบบเออไม่ดีเลยวันนี้ไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วหนูก็บอกตัวเองว่า ทุกข์มีแต่ว่าไม่มีผู้ทุกข์
อืมอืม
พอพูดแบบเนี้ยปุ๊บอะ
อืม
แบบหัวใจอะค่ะ มันก็เข้าไปอยู่ตรงกลางหน้าอกเหมือนแบบ เหมือนเราตกจากที่สูงอะค่ะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วอะพอมันเข้ามาปุ๊บแล้วมันก็เหมือนกับขยายออกอะค่ะ
อืมอืม
แล้วเราขับรถอยู่อะเราก็หายไปรถก็หายไป
อืมอืม
ปุ๊บเลยแล้วหนูก็รู้สึกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ตายแน่เลยเพราะว่าเดี๋ยวรถชนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มันก็กลับมา พอมันก็กลับมาใช่ไหมคะ หนูก็เลยแบบว่า โอ๊ยมันไม่ดีเลยอะไรแบบเนี้ย
อืม
หนูก็เลยกลับมาฟังคลิปต่อไปอีกอะค่ะ
อืม
แล้วคราวนี้ ก็มีมีพี่คนหนึ่งอะคุยกับอาจารย์ว่าเหมือนมีอาการที่แบบ หัวใจตกลงมาแบบเนี้ยค่ะอาจารย์บอกว่าเหมือนแบบ เรามีอะไรสักอย่างคือความกังวลอะไรที่อาจารย์ว่าหนูก็ไม่รู้นะ แบบความกังวลสงสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยคิดว่าอ๋อ เราต้องไม่แบบกังวลอะไรแบบนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันมีความรู้สึกแบบว่า จะตกลงมาเหมือนแบบเหมือนเราตกจากที่สูงมันจะวุบเข้ามาอยู่ตรงกลางหมดนะคะ
อืม
หนูก็ไม่กลัวแล้วปล่อยปล่อยเลยก็ไม่เป็นไรค่ะก็ก็คือถ้าหล่นลงไปก็คือหล่นลงไปได้ค่ะ
อืม
แล้วคราวนี้ มันอยู่แค่ตอนที่เราขับรถมากๆใช่ไหมคะคราวนี้หนูก็เลยคิดว่าถ้าเราเอามาตอนที่เราทำงานด้วยแล้วอยู่กับมันตลอดอยากรู้ว่ามันแบบ จะเป็นแบบ จะเป็นยังไงอะค่ะ
อืม
เสร็จแล้วอะเราก็ อยู่แบบนั้นแล้วมันรู้สึกเหมือนกับ มันไม่รู้สึกว่ามันคือหนูไม่รู้สึกว่าไม่รู้สึกอะไรกับกับกับเหตุการณ์รอบข้างอะ
อืม
พอไปเรื่อยๆก็จะเข้าประมาณที่แปดที่เก้าค่ะ หนูก็ขับรถกลับบ้านเหมือนเดิม
อืม
แล้วเสร็จแล้วอ่ะหนูก็เห็นแบบว่ามีแม่ค้าขายของมีคนที่เขาแบบ เดินอยู่เดินอยู่ที่ข้างถนนอย่างเงี้ยหนูคิดบอกว่า ทำไมเขาถึง มาเดินขายของแบบนี้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วว่า มันก็ไม่มีใครอยู่ในโลกนี้เลย แล้วพอหนูคิดแบบนี้ใช่ไหมคะ แบบหัวใจมันก็เข้ามาแบบเหมือนเหมือนเราตก ตกไปอีกแล้วมันก็รู้สึกว่าถ้าคนพวกนั้นไม่มีเราก็ไม่มี พอหนูคิดว่าแบบเราก็ไม่มีเราก็รู้สึกแบบ รู้สึกเสียใจที่แบบเราถูกหลอกอะ แบบเราถูกหลอกจริงๆแล้วอะมันไม่มีใคร ไม่มีใครอยู่บนโลกนี้เลยแล้วเราจะไปทำงานทำไมทำไมเราต้องมาทำเรื่องอะไร แบบนี้มายืนมาขับรถอยู่ทำไมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วหนูก็รู้สึกแบบโอ้แบบ แบบไม่ดีเลยทำไมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย ว่าแบบ แล้วต่อไปแบบจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงถ้าแบบว่า มันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ตอนนี้หนูก็รู้สึกว่า คือแบบคือถ้าแบบมันเป็นแบบเนี้ยเราถูกหลอกมาแบบเนี้ย เพราะตอนนั้นเราอะรู้แล้วว่ามันแบบ มันไม่ได้มีอะไรแบบนั้นหนูก็เลยแบบว่ารู้สึกขอบคุณอาจารย์หนูก็เลย add ไลน์เขามาพิมพ์มันรู้สึกแบบว่า อ๋อจริงๆแล้วอะ เราไม่ได้ต้องการแบบ มีความรักหรือว่าประสบความสำเร็จในที่หน้าที่การงานคือสิ่งที่มันแบบ จริงๆแล้วสิ่งพวกนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะไปเอาอะไรเลยอะค่ะ แล้วพอหลังจาก วันนั้นใช่ไหมคะหนูก็อยู่กับไอ้นี่ตลอดไปเลย อยู่กับเรียกว่าอยู่กับใจที่ปกตินะคะ
อืมอืม
อยู่ไปตลอดคือหนูทำงานหน้าคอมตลอดเลยแล้วก็จะคลิกเมาส์อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วพอพอทำงานไปเรื่อยๆคลิกไปคลิกคลิกมันใช่ไหมคะ มันก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วอะที่ว่าว่าเราอะมีร่างกายอยู่อะค่ะ
อืมอืม
หนูรู้แค่ว่า เออนิ้วขยับไปเรื่อยอยู่นะรู้นะแล้วก็มีคนไปทำงานคนเนี้ยเขาทำงานอยู่
อืมอืม
เราก็มองที่เขาทำงานเลยค่ะ
อืม
แต่แล้วเราก็รู้สึกแบบผู้คนรอบข้างค่ะพี่ๆที่ทำงานที่นั่งอยู่ใน ห้องเดียวกัน คือความรู้สึกว่า เขา เหมือนเขาไม่ใช่คน จะเป็นคนไปอะไรคือคือเขาไม่ได้เป็นอะไรคือมัน มันไม่มี ไม่มีเขาอะไม่มีเขาอะแล้วก็ไม่มีเราอย่างเงี้ยพอมาคิดอย่างนี้ที่ไรมันก็จะเข้ามาแบบ ใจมันก็เข้ามาอยู่ตรงตรงใจอะค่ะ
อืมอืม
แล้วมันก็เหมือนกับว่า เรามีพลังที่แบบกว้างขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้กว้างแล้วตัวใหญ่แต่ว่าเป็นความแบบ กว้างที่มันว่างว่างว่างไปหมดเลย
อืม
การที่เราจะมาคิดว่าอ๋อพี่คนนี้คือพี่คนเนี้ยมันต้องแบบคิดเยอะมากเลยอะ มันเหมือนแบบว่าการที่เราไปทำงานทุกวันอะ มันเหมือน มันเหมือนไม่มันเหมือนไม่ใช่เราด้วยค่ะ
อืมอืม
แล้วเวลาหนูนอนตื่นมาใช่ไหมคะเวลาเราเห็นตัวเองนอน เราก็ไม่รู้ว่า เรารู้สึกแบบกับว่า จริงๆแล้วเวลาสถานที่มันก็ไม่มีค่ะ
อืม
แล้วจากนั้นนะคือแบบ ช่วงนี้คือช่วงนี้น่าจะประมาณสองอาทิตย์ได้มั้งค่ะ
อืมอืม
หนูก็รู้สึกว่าที่หนูเคยบอกอาจารย์ว่า ชีวิตมัน เปลี่ยนไปสิ้นเชิงคือเหมือนกับว่า เราไม่มีไม่มี ไม่มี โลภเลยไม่มีความโลภไม่มีความ มันเฉยไปหมดเลยค่ะ
อืม
ถึงแบบเราไม่อยากได้อะไร แต่แบบดีเด่นหนูก็ไม่อยากได้
อืม
ถูกหวยก็ไม่เอาไม่อยากไม่อยากถูกหวยอะไรเงี้ย
ครับครับ
หรือแบบว่าถ้าจะให้อวยพรวันเกิดคนอื่น ก็คงเขาแบบว่า ก็ เหมือนแบบ มันอวยพรไม่ได้ค่ะ
อืม
มันรู้สึกว่าถ้าเราบอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรง มันจะสุขภาพแข็งแรงได้ยังไงในเมื่อเราอ่ะมันก็ไม่มีเราแบบนี้ค่ะ
เออเออ เออ
แล้วหนูก็เลยแบบ คุยกับคนอื่นน้อยลงเพราะว่าเหมือนกับว่า ตอนแรกที่เริ่มคุยน้อยลงแต่ที่อาจารย์บอกว่าหนูพบธาตุรู้ใช่ไหมที่คุยกับเขาน้อยลงหนูคิดว่าไม่อยากให้ใจเราอ่ะ มันไม่ปกติ
อืม
แต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าจะไปรับรู้เรื่องอะไรคนนี้ได้ตำแหน่งจะบอกว่ายินดี มันก็ไม่ใช่เรื่อง ที่น่ายินดีอะไรเงี้ย
อืมอืม
เพราะมันก็ไม่มี เราไม่มีเขาอยู่แล้ว
อืมอืม
ถึงแบบว่าหนูจะถูกเพื่อนที่ทำงานที่ที่ทำงานว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกคือไม่ได้รู้สึกว่าไม่มีเขานะมันรู้สึกเราเนี่ยไม่มีอะไร เขาก็ไม่มีอะไรแต่อะไรเรื่องอะไรเงี้ยมันมันไม่มีเลยค่ะ
อืมอืม อืม
แล้วพอตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะหนูก็รู้สึกว่าเรามีความแต่แบบความเมตตา รู้สึกแบบซาบซึ้ง ซาบซึ้งสิ่งต่างๆพ่อแม่ก็แบบที่เกิดมาได้ที่มีร่างกายก็เพราะว่ามีพ่อแม่ เอื้อเฟื้อสนับสนุนอะไรเงี้ยแล้วตอนที่เป็นทุกวันเนี้ยก็มีอาจารย์คอยบอกชี้ว่า นี่นะคือธาตุรู้แค่เนี้ยคือตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้หนูก็เหมือนกับว่า เหมือนคนที่นิสัยดีขึ้นคือมันเหมือนคนที่แบบเป็นอีกคนนึงเลยหนูเหมือนหนูได้เกิดใหม่แล้วอะ
อืม
มันเหมือนกับ แบบโลกนี้มันมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลยอะค่ะ
อืมอืม
นั่นแหละค่ะครูสิ่งที่ที่หนูที่หนูได้จากที่ที่อาจารย์บอกหนูวันนั้น
อืมอืมอ่ะเดี๋ยว
ถึงแม้หนูจะหายใจไม่ออกอะค่ะหอบแบบเนี้ยหนูรู้สึกว่า
อืม
โชคดีแล้วนะที่เราป่วย
อืม
ตั้งแต่เด็ก เพราะว่าการที่เราป่วยอะทำให้รู้จักชีวิตมากขึ้นว่าชีวิตจริงๆแล้วอะ มันคืออะไรอะไรแบบเนี้ย พอถึงตอนนี้นะหนูไม่รู้สึกว่าอุ้ยอยากหายเลยอะเพราะหนูรู้สึกว่า มันมันไม่มีตัวหนูอะค่ะ
อืมถูกแล้ว
แล้วมันจะหายจากโรคภัยได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เนี่ยหนูหนูเล่าแค่นี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายฟังนะไอ้สิ่งที่ที่ที่คุณที่คุณเป็นเนาะ เออก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะของคุณเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าคุณเห็นธาตุรู้หรือพระนิพพานนะ โดยที่ว่าของคุณเนี่ยไม่รู้ว่ามีของเก่ามาเยอะหรือเปล่านะแต่ว่ามันเห็นโดยง่ายดายมากเลย ของคุณน่ะคุณไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้อะไรแต่แต่คุณมาเห็นธาตุรู้โดยเขาเรียกว่า โดยไม่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีความตั้งใจในการศึกษาธรรมะอะไรพวกนี้ เป็นอะไรที่ อัศจรรย์เนาะของคุณอาจจะทำมาในในอดีตชาติเยอะนะชาตินี้เลยง่ายมากเนาะฟังนิดเดียว แล้วผมจะอธิบายว่าทำไมคุณเอ่อเวลาขับรถแล้วทำไมถึงมีสมาธิแล้วก็มี มีสติแล้วทำไมเจอธาตุรู้ได้ เนื่องจากว่าไอ้กิจกรรมบางอย่างเนี่ยมันมันกิจกรรมที่มีความเสี่ยงอย่างเช่นกิจกรรมที่เอ่อที่ว่าต้องขับรถเนี่ย
ค่ะ
เราต้องมีการเอ่อก็เรียกว่ามีจะมีสติมากกว่าปกติ การเดินข้ามถนนหรือการขับรถเนี่ยจะมีสติมากกว่าปกติ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะระแวดระวังว่าเออจะไปชนกับเขาไหมนะจะไปเบียดกับเขาไหมดังนั้นเนี่ยไอ้สติ และสมาธิเนี่ยมันก็เลยเกิดอัตโนมัติ พอเกิดอัตโนมัติปุ๊บเนี่ยคุณเนี่ย เอ่อของคุณเนี่ยคือเกิดเกิดสติสมาธิที่ที่มันมากไง มากจนเห็นธาตุรู้อ่ะ และอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้นิสัยของคุณอ่ะอาจจะไม่ค่อยได้คิดไม่ค่อยได้คิดฟุ้งซ่านไงมันก็เลยเจอธาตุรู้ง่ายโดยบังเอิญด้วย ทั้งโดยบังเอิญแล้วก็ง่ายอย่างง่ายดายถูกไหม ดังนั้นเนี่ยในในช่วงแรกเนี่ยที่ที่คุณเห็นในตัวนี้แล้วเนี่ยที่คุณบอกว่าก่อนดูคลิปผมคุณก็เจอมาก่อนถูกไหม
ค่ะ
แต่ที่คุณว่าไม่ไม่ไม่เข้าใจตัวธาตุรู้เนี่ยดังนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ได้เห็นความสำคัญของมันถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
นะ
ถูกค่ะ
เออก็ก็เวลาเราออกจากรถปุ๊บเราก็เราก็ทิ้งเลยถูกไหมเราก็ไม่ได้เอาไม่ได้ทำต่อว่างั้นถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เออพอเออพอพอผมมาชี้ว่าเออตรงนี้มันธาตุรู้นะมันโอ้มัน สมบัติของพระพระพุทธเจ้าเลยนะเนี่ยตัวนี้นิพพานนะคุณก็เลยหันกลับมาดู
ใช่
พอหันกลับมาดูปุ๊บคุณก็ทำไอ้เขาเรียกว่าเจริญ
ใช่ค่ะ
ตัวธาตุรู้เนี่ยอย่างต่อเนื่อง พอเจอตัวธาตุรู้เจอพระนิพพานเนี่ยและและได้อยู่กับได้อยู่กับตัวเนี้ยอย่างต่อเนื่องคุณก็เลยเห็นความจริงไง ว่าที่จริงเนี่ยมันเป็นเอ่อไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นความว่าง ดังนั้นเนี่ยคุณก็เห็นทุกอย่างเนี่ยเป็นเอ่อเป็นของที่ไม่มีไงมันเป็นความว่างไง
ใช่ค่ะ
ไอ้สิ่งที่มันมีเพราะว่ามันเกิดจากความคิดที่เราคิดอ่าขึ้นมาใช่ไหมพอมันคิดขึ้นมาปุ๊บมันเลยมีแต่พอคุณอยู่ว่างๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็คุ้นชินกับความว่าง ก็เลยเห็นว่าเออในโลกนี้ ตัวเราก็ไม่มีนะในเมื่อตัวเราไม่มีแล้วรอบข้างจะมีได้ยังไง มันไม่ได้มีจากไอ้ตัว
ใช่
ตัวเราก่อนถูกไหมรอบข้างก็เลยไม่มี พอรอบข้างไม่มีปุ๊บก็เลยเห็นความจริงไง
ใช่
ว่าเออทำไมคนถึงถึงได้ไปไปหลงความคิดอะไรพวกเนี้ย นะหลงไอ้สิ่งที่ว่ามันไม่มีแก่นสารนะถูกไหม คิดอะไรขึ้นมาอยากก็ได้อยากเอออยากได้นู่นอยากได้นี่อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่มีแก่นสารไง
มีแล้วก็
นะไอ้ไอ้สิ่งที่เป็นแก่นสารคือความว่างตรงเนี้ยนะความว่างที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย ที่จะไปยึดเกาะไป ไปมีภาระผูกพันอะไรพวกเนี้ยนะ มันก็เลยเห็นความไอ้เนี่ยความที่ว่าเออทำไมเราต้องไปทำงานด้วย มันรู้สึกว่าเออมันเอ๊ะเราทำไมต้องมาทำงานอะไรเงี้ยเนาะก็เกิดความความไอ้เนี่ยปัญญาขึ้นมาว่าเออที่จริงมันไม่มีอะไรเลยตัวเราก็ไม่มีอ่ะ แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไรประมาณอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่หนูรู้สึกแบบนั้นเลย
คน เออคนรอบข้าง
มีแล้วก็ไม่มีไม่มีแล้วก็มีอย่างเงี้ย
อืม เราไปสร้างให้มันมีเพื่ออะไรมันมันเป็นภาระด้วยไงของคุณก็จะเห็นว่าเออเป็นภาระเนาะ การติดต่อกับคนก็เป็นภาระนะ เขาจะมีนู่นมีนี่กันน่ะคุณใจใจคุณมันเห็นก็เห็นสิ่งที่มันเป็นความว่างไงที่มันไม่มีอ่ะ
ใช่
มันว่างทั้งเอ่อทั้งตัวเราและตัวเอ่อทั้งเพื่อนทั้งอะไรเนี่ย ทั้งเอ่อคนรอบข้างมันมันว่างไปหมดอ่ะมันเข้าใจตรงนี้ไง
ใช่
ไอ้ที่มันไม่ว่างเพราะมันเกิดจากความคิดอ่ะที่มันปรุงแต่งขึ้นมานะมันก็เลยทำให้เราเกิดโลภโกรธหลงอ่ะ เกิดโลภอยากได้นู่นได้นี่นะโกรธตรงที่ว่าเออใครทำไม่พอใจ ทั้งฝั่งเขาฝั่งเราเนาะแล้วก็หลงเนี่ยหลงว่าเออ ในในโลกนี้มีแก่นสารอะไรเงี้ย ทั้งทั้งที่มันไม่มีแก่นสารเนี่ยนะผมก็เลยเนี่ยอธิบายให้คุณฟังเนาะว่าทำไมคุณขับรถทำไมคุณเอ่อถึงเห็นไอ้ตัวนี้ เพราะว่าคุณก็เรียกว่าไอ้สติสมาธิปัญญาเนี่ยมันเกิดตอนที่คุณขับรถเพราะว่ามันมีการระวังไงสติแปลว่าระวังนะคุณก็เลยเกิดเกิดเออไอ้ธาตุรู้โดยก็เรียกว่า โดยคุณไม่ได้ปฏิบัติอ่ะ นะมันมันเกิดจากกิจกรรมในชีวิตประจำวันของคุณอ่ะนะแล้วคุณก็ไปเห็นโดยบังเอิญ แต่คุณก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจตรงเนี้ยเลยไม่ได้รักษามันแต่ตอนนี้คุณรักษาเอ่อคุณเข้าใจปุ๊บเนี่ยคุณเห็นเป็นของมีค่าปุ๊บคุณก็เลยรักษาคุณก็เลยเข้าใจ ธรรมชาติทั้งหมดเพราะว่าไอ้ตัวธาตุรู้และนิพพานเนี่ยคุณได้อยู่อย่างต่อเนื่องไงคุณก็เลยเห็นความจริง ไอ้ตอนที่คุณก่อนหน้านี้คุณไม่ได้เห็นความจริงเพราะว่าคุณจะเจอเฉพาะว่าคุณตั้งใจในการขับรถหรือการพูดคุยกับคนอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คุณทำต่อเนื่องปุ๊บมันก็เลยความความว่างทั้งหลายเนี่ยมันก็เลยเขาเรียกว่ามันเลย
ค่ะ
มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็เลยเห็นไอ้สิ่งทั้งทั้งหลายเนี่ยรอบไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวตัวคนอื่นเนี้ยมันก็ไม่มีแก่นสารไม่ไม่มีตัวเรานะฮะ แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดนี่ฮะเกิดปัญญาขึ้นมานะครับผมก็เลยจะสรุปให้ฟังนะครับอืม
ใช่ ใช่ ค่ะ
ของคุณนี่ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกแปลกกับคนอื่นมากนะเพราะคุณไม่ได้ปฏิบัติไงแล้วคุณไม่ได้ศึกษาธรรมะแต่คุณเห็นธาตุรู้โดยเขาเรียกโดยบังเอิญน่ะแล้วคุณก็เข้าแล้วคุณก็อยู่อยู่
ค่ะ
พอพอพอผมแนะนำคุณคุณก็อยู่ตรงนี้ได้เลยเพราะคุณคุณเข้าใจตรงนี้ไง นะคุณก็เลยทำให้เจริญงอกงามปุ๊บคุณก็เลยเลยก็เรียกว่ามีเกิดปัญญาขึ้นมานะเนี่ยตรงนี้แหละที่ผมจะเสริมนะครับ
ใช่ ค่ะคือตอนนี้หนูก็รู้สึกว่าคือแบบเราอยู่แบบนี้ไปนั่นแหละคือแบบโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือคือถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้มันไม่ทุกข์หรอกนะเพราะว่าคุณจะมีโรคภัยไข้เจ็บนะจะมีความ
ใช่
อะไรต่างๆกับคนหรืออะไรเนี่ยนะมันไม่ทุกข์ไงเพราะว่ามันของคุณมันเห็นแล้วว่า
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ว่าว่าว่าตัวเราไม่ไม่มีอ่ะ ตัวเราไม่มีดังนั้นเนี่ยมันจะไปทุกข์มันจะมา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 จากไหนล่ะในเมื่อตัวเรามันก็ไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วย
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็ไม่ใช่เราไง นะ
ใช่ถูกค่ะ
เออเนี่ยประมาณนี้แหละครับเออเนี่ยที่ที่ผมจะเสริมนะก็ก็แสดงความยินดีด้วยนะคุณ <laughs> มันเป็นอะไรที่แปลกเนาะเออ ที่ที่ผม
ค่ะหนูก็รู้สึกว่าแบบมันแปลกมาก
เพราะปกติคนคนปฏิบัติกันแทบตายไง คือโดยปกติคนก็ปฏิบัติแทบตายเพื่อหาตัวเนี้ยแต่คุณนี่ไม่ได้ปฏิบัติอ่ะ คุณไม่ได้ปฏิบัติแต่คุณเจอโดยบังเอิญเนี่ยมันอัศจรรย์ไง
ใช่เราแค่อยู่กับใจที่ปกติค่ะ
เอออัศจรรย์ ใช่ถูกจับใจปกติก็คือธาตุรู้หรือนิพพานนั่นแหละเนาะมันจะเรียกมันจะเรียกยังไงก็ได้เนาะใจปกติก็ได้
ใช่ ใช่พอบอกว่าพอบอกว่าท่านรู้นิพพานอะไรเงี้ยมันจะแบบหนูจะไม่ค่อยเก็ตแล้วก็ไม่ค่อยไม่
อืมอืมเข้าใจเพราะคุณไม่เคยศึกษาใช่ไหมก็เลยไม่เก็ตคำนี้จะจะจะเรียกว่าใจปกติก็ได้มันแล้วแล้วแต่โวหารแต่ละคนเนาะ
ใช่
ใจปกติก็ใช้ได้เนาะใจปกติ นะใจปกติ ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าการอยู่แบบนี้ก็คือโอเคแล้ว
ใช่ใช่มันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะเพราะว่าตรงเนี้ยก็เป็นพุทธะไงพุทธะคือพระพุทธเจ้าท่านอยู่ตรงนี้แหละ พุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตรงเนี้ยท่านอยู่ตรงเนี้ย
พอหนูได้ได้อ่านคำนี้ที่อาจารย์พิมพ์มามันรู้สึกเหมือนแบบตื้นตันใจมากที่แบบเราได้มามารู้ตรงนี้ค่ะก็รู้สึกแบบขอบคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณทุกทุกคนที่แบบทำให้หนูเกิดมาได้มาเห็นอะไรแบบนี้อย่างเงี้ย
อืมอืม มันมันจะเห็นคุณของพ่อแม่เนาะเห็นคุณทุกอย่างเนาะ
ใช่ประมาณ
ทำให้เรามามาเห็น
แล้วเราก็จะเป็นคนที่มีเมตตากับ กับกับทุกคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่เพราะมันมันเข้าใจตัวเองแล้วไงมันก็เลยชอบเข้าใจผู้อื่น เพราะเพราะเราเห็นผู้อื่นผู้อื่นที่ยังไม่เห็นเนี่ยมันเออ
โลกก็เปลี่ยนไป
ที่ที่เราเห็นผู้อื่นเนี่ยเพราะว่าที่เราเมตตาผู้อื่นเพราะว่าเราเห็นผู้อื่นยังไม่เห็นเหมือนเราไง เราก็เลยเมตตาผู้อื่นเพราะว่าผู้อื่นยังยังต้องทุกข์อีกเยอะอะ ด้วยความที่เขายังยึดไอ้ไอ้สิ่งที่ปรุงแต่งไงเราไม่เอาแล้วไง เราก็เลยเมตตาคนอื่นนะเราเราก็จะไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ไม่โกรธผู้อื่นอ่ะกรณีผู้อื่นเกิดทำอะไรไม่ดีกับเราหรืออะไรเงี้ยเนาะเพราะเราเข้าใจเขา
คือมันไม่มีความไม่มีความรู้สึกว่าต้องโกรธเลยค่ะ
ใช่ใช่ไม่เข้า
ไม่มัน ไม่ผ่านกระบวนการความคิดเลยว่าต้อง ต้องแบบเออต้องกดความโกรธหรือว่าอะไรคือมันเป็นการปิ๊งขึ้นมาได้เลย
อืมอืม
คือมันไม่ใส่ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
คือครับครับคือมันมีเมตตาไงเมตตาธรรมไงเมตตาธรรม ซึ่งเป็นคุณธรรมในใจของเราแหละเนาะ
และถ้าหนูอยู่กับใจที่ปกติตอนนี้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆไปแบบนี้หนูจะมีสิทธิ์ที่จะไม่ต้องกลับมาเกิดแล้วไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไงร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ยึดติดอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ของหนูนี่
ก็คือเราก็อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ
ของหนูนี่ก็ไปเออของหนูไปได้เรื่อยๆเนาะจนหมดอ่ะหมดกิเลส
ว่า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 หมดไปว่าหมดกิเลสเราจะประมาณยังไงก็ต้องเป็นยังไงหนูแค่รู้แค่
ก็ต้องตลอดเวลาไงฮะคือต้องอยู่ตรงเนี้ยตลอดเวลาไงมีอะไรกระทบปุ๊บอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ยหมดแล้ว
เออ
คือเออเราไม่มี
ใช่ค่ะมันจะเข้ามาอยู่ใน
ไม่มีการยึดไงเราไม่มีการยึดอะไรเนี่ยก็คือหมดแล้วถ้าเราไม่มีนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่พวกเนี้ยเออ
ไม่ยึดเลย ใช่ค่ะร่างกายก็ไม่ยึดคือหนูหายใจไม่ออก ความดันขึ้นอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำอะไรได้ปกติเพราะว่า
อืม
เพราะว่าร่างกายไม่ใช่ของเราค่ะ
ครับครับถูกแล้ว
แต่แค่บางครั้งเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยถ้าเราปวดมากปวดหัวหรือว่าปวดหลังคือหนูเป็นหมอนรองกระดูกทับ ทับเส้นประสาทใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เป็นหอบเป็นโรคเยอะมากเวลานั่งอย่างเงี้ยเราจะเมื่อก่อนก็คือจะเจ็บปวดเวลาทำงานจะทรมานใช่ไหมคะ
อืม
คือตอนเนี้ยคือร่างกายอ่ะมันไม่มีโครงสร้างหรือว่าเส้นขอบของร่างกายตอนที่เรานั่งทำงาน
อืม อืมอืม
ความเจ็บความปวดมันก็จะไม่ไม่มีเลยค่ะ
อืมอืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าการที่ที่อาจารย์บอก ว่าธาตุรู้มาทำให้ คือหนูไม่ต้องอยากหายอะไรเลยคือทุกอย่างที่เราเคยดิ้นรนทรมาน
อืม
มันเหมือนเป็นเส้นตรงเลยค่ะ
อืมอืมถูกถูกเราไม่ยึดมันแล้วไงเนาะมันจะเป็นอะไรก็เราห้ามอะไรมันไม่ได้ไงเราก็เลยเลยเข้าใจอย่างเดียวอะนะมันเข้าใจอย่างเดียว
ใช่คือมันไม่เป็นทุกข์อีกแล้ว
ใช่มันเข้าใจอย่างเดียวว่ามันไม่มีอะไรที่เราจะไปกำหนดอะไรได้เลย นะมันเป็นสภาพของไม่มีไม่มีตัวตนไงไม่มีตัวตน
ใช่มันเป็นปกติของมันอยู่แล้ว ถ้าหนูก็จะอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะก็ขอบคุณอาจารย์
เออ เออมันไม่ทุกข์ไงไอ้ตรงนี้ไม่ทุกข์หรอกอืม
ที่บอก ตอนนี้ความทุกข์มันไม่มีหนูไม่มีความทุกข์อะไรเลยค่ะ
อืม
ถ้าจะหลุดจากการที่หลุดจากใจปกติที่เราเป็น มีเรื่องสองเรื่องก็คือบางครั้งจะรู้สึกว่า จิตใจฟุ้งซ่านกับเรื่องที่เบื่อหน่ายแค่นั้นสองเรื่องเท่านั้นเอง
อืมอืม
แต่ถ้าไม่มีสองเรื่องนี้คือก็สามารถอยู่กับใจปกติได้ตลอดเลยค่ะ
ก็ อืมอืมก็ต้องพยายามละไอ้สองตัวนี้ให้หมดนะก็จะได้หมดนะ ก็ต้องเข้าใจไอ้สองตัวเนี้ยว่ามันไม่มีตัวมีตนนะต้องเข้าใจมันแล้วก็ ให้หมดเกลี้ยงเลยไม่ให้เหลือเนาะ
ถ้าอยู่เฉยๆถ้าหนูอยู่เฉยๆก็ดูมันมันก็จะหายไปเองค่ะหนูไม่ได้ไปแบบว่า
ใช่ใช่
มันต้องออกไปหรือว่าจะไม่คือไม่มีแบบนั้นหนูก็อยู่เฉยๆมันจะหายของมันไปเอง
ใช่ใช่ ใช่ เพราะว่ามันเป็นความไม่เที่ยงไงมันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้หรอกมันไม่มีตัวตนด้วยมันก็อยู่ไม่ได้ มันไม่มีตัวมีตนเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
อืม ครับครับ